มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เต้ วิศรัชตอบข่าวลือน้องนายอดีตภรรยาของเคลลี่ค่ะ เปิดความสัมพันธ์เต้และนาย สืบเนื่องจากกรณีที่คู่รักต่างวัยถูกจับตามองเป็นพิเศษคาดการณ์ว่าส่อแววเตียงหัก สำหรับหนุ่มเคลลี่ธนภัทรและก็ภรรยาคนสวยอย่างน้องนายชนุตรา ที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันถึง 2 ปีนะคะ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะปั๊มทายาท โดยโลกออนไลน์ต่างจับผิดว่าทั้งคู่ไร้ความสวีทให้กับทุกคนได้เห็นผ่านทางโซเชียลมาสักพักแล้ว โดยรูปคู่ล่าสุดก็คือปลายปี 63 เท่ากับว่าราวๆ 3 เดือนที่ไม่ได้เห็นความหวานแหววแบบแต่ก่อนค่ะ ต่อมานะคะหนุ่มเคลลี่เองเจ้าตัวได้ยอมรับว่าข่าวลือก็คือเรื่องเตียงหักเป็นเรื่องจริงนะคะ ส่วนสาเหตุการเลิกลานั้นไม่มีมือที่ 3 แต่เป็นทัศนคติแล้วก็วัยที่ต่างกัน ตอนนี้ได้แยกกันอยู่แล้วก็ย้ายออกมาจากเรือนหอแล้วค่ะ เรื่องราวนี้ก็เริ่มต้นมีการเมาส์ต่อๆกันนะคะ เมื่อดีเจดาด้าเปิดเผยในรายการแชร์ว่าตนเองได้รับทราบข้อมูลจากชาวเน็ตมาว่า หลังข่าวเลิกรากันนั้นมีชาวเน็ตไปจับสังเกตได้ว่า สาวนายไปสนิทสนมกับนักร้องหนุ่มรายหนึ่งนะคะ ซึ่งมีการคอมเมนต์ตอบโต้กันไปมา ซึ่งมดดำเอ่ยออกมาว่าคือเต้ วิศรัชเจ้าของเพลงฮิตอย่างความทรงจำนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ เต้ วิศรัชเผยสั้นๆว่ารู้จักกับทางน้องนายจริง แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเกินเลยนะคะ อย่างที่มีคนตั้งข้อสงสัย หรือเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ